คลิปนี้จะพาไปตามหามือถือแบรนด์ดัง 5G ที่ราคาเนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทนะครับผม มันจะมีจริงๆไหมที่ไม่เกิน 3,000 และได้ 5G ด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ไปตามหากันเด้อ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะสาเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมวันก่อนเนี่ยตี๋ไอซ์เนี่ยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนมันก็ตามหามือถือ 5G มาใช้งานแหละเพราะว่าตอนนี้ 5G มันก็เริ่มแพร่หลายมันก็เลยอยากจะได้มือถือ 5G แล้วมันไปเจอที่หนึ่งมาแล้วมันก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยตี๋ไอซ์ตอนนี้มือถือ 5G มันถูกขนาดนี้แล้วเหรอนะครับผมมันไปเจอมาไม่ถึง 3,000 บาททุกคนแบบ ไอเราก็จับมือถือที่ใช้ 5G มาเยอะเหมือนกันแล้วมือถือ 5G มันก็ประมาณหลักเป็นหมื่นขึ้นเหมือนกันนะอย่างถูกสุดก็ประมาณ 9,000 นะ 9,000 6,000 อย่างเงี้ยขึ้นไปเลยนะครับผมแล้ว 3,000 มันจะเป็นไปได้ยังไงนะ ก็เลยอยากจะมาลองพิสูจน์เดินตามมาดูกับที่มันเพื่อนมันบอกกันเลยนะครับผมว่ามันจะมี 3,000 จริงๆหรือเปล่าโม้หรือเปล่าแล้ว 3,000 มันจะได้สเปคกระต๊อกกระป๊อกกระแป๊กหรือเปล่า เราก็เลยทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆที่อยากจะได้มือถือ 5G เนี่ยได้มาลองเดินตามหาดูเหมือนตี๋ไอนี่แหละว่ามันจะมีจริงๆไหมกับการที่จะได้มือถือ 5G นะครับผมซึ่งที่เพื่อนตี๋ไอไปเจอมือถือ 5G นะครับผมในราคาไม่ถึง 3,000 มานะอันบอกนะครับไปเจอที่ AIS Shop วันนี้ตี๋ไอก็เลยจะมาลองเดินพิสูจน์ดูนะครับผมว่าที่เพื่อนพูดมันจริงไหมกับการได้มือถือ 5G ไม่ถึง 3,000 เลยมาที่ Central Festival เชียงใหม่นะครับผมจะไปที่ AIS Shop ของ Zenfest เลยนะฮะมาพิสูจน์กันดูว่าเฮ้ยมันจะมีจริงๆอ่ะเปล่านะไปจริงก็ไม่ได้มาเดินตามหาแบบนี้สักพักนึงแล้วเหมือนกันนะครับผมกับช่วงปลายปีตอนนู้นเลยที่เดินตามหาราคา iPhone นะแต่เดี๋ยววันนี้บุกนะฮะตัวของ AIS Shop ของ Zenfest ดูว่ามันจะมี 3,000 ที่ได้ 5G อยู่ไหม ไปโอเค ตอนนี้เราก็มาถึง AIS Shop แล้วเดี๋ยวมาลองถามที่พนักงานเขาดูว่าเอ้ยไอ้ที่เพื่อนตี๋ไอบอกว่า 5G ไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยมันมีจริงๆไหมเดินมาตามหาพิสูจน์เลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอยากจะสอบถามนิดนึงนะครับเพื่อนผมมันโม้ไว้ว่ามันมาซื้อมือถือ 5G แล้วเจอมือถือ 5G ที่ไม่เกิน 3,000 จากที่ AIS เนี่ย
ค่ะ
มีจริงๆใช่ไหมพี่
มีค่ะ
มีจริงๆเลยเหรอ
ค่ะ
มีตรงไหนมีรุ่นไหนบ้างครับ
ได้ค่ะเชิญด้านนี้นะคะ
เชิญตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
อ๋อ โอเคเป็น station แบบนี้เลยนะครับมีอยู่ประมาณ4รุ่นนะฮะมีรุ่นอะไรเดี๋ยวจะไอไปคุยให้นะครับผมว่ามีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง เฮ้ย จากที่มาถามเองจริงๆทุกคน มันมีมือถือ 5G ที่ไม่เกิน 3,000 แล้วก็เป็นรุ่นแบรนด์ดังทั้งนั้นเลย แต่ปกติเนี่ย 6,000 7,000 ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับที่มันลดราคาและเผื่อใครเล็งรุ่นนี้เนี่ยลองมาดูที่ AIS Shop จะได้ราคานี้เลย อย่างตัวแรกอันนี้เป็นมือถือที่หลายคนรู้จักแน่นอน Xiaomi Redmi 10 5G ทุกคน โอ้โห จากปกติตัวนี้เนี่ย 5,000 6,000 นะ เหลือเพียงแค่ 1,234 บาทนะครับผม
ซึ่งของ Redmi 10 อันนี้นะครับมีขายแค่เฉพาะของ AIS เท่านั้นนะ และก็จะได้มาพร้อมแพ็กเกจนะครับผม 5G Hot Deal Xiaomi เป็นแพ็กเกจใหม่สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับผมถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มสุดๆที่จะได้เลยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาด 6.58 นิ้ว เป็นแบบ Full HD ด้วยหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเหลือแค่ 1,234 บาทนะใช้ 5G ได้ด้วย และที่สำคัญเขาบอกว่า Redmi ตัวนี้เนี่ยซื้อไปมีของแถมให้ด้วยนะครับผมเครื่องถูกแล้วได้ 5G ไปใช้มีของแถมมีต่างหากปะทูคุ้มเกิน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่พี่เขาบอกมานะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Oppo A77 5G นะครับผมราคาปกติตัวนี้เนี่ยหลักหมื่นนะ ซึ่ง AIS เนี่ยเขาก็เอามาลดราคาให้นะครับผมไม่ถึง 3,000 เหลืออยู่เริ่มต้นนะครับผม 2,290 เท่านั้นนะครับสเปคตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะ จากที่ลองดูสเปคมานะครับ ใช้ชิปเป็น Dimensity นะครับ 810 RAM 6 GB ROM 128 ชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกต่างหากนะครับ และยิ่งมาเจอในราคาแบบนี้เนี่ย คุ้มจริง และอีกหนึ่งตัวที่ตัวนี้ไม่เกิน 3,000 เหมือนกันนะครับผมก็คือตัวของ vivo Y30 5G ซึ่ง vivo เนี่ยอันนี้ก็คือเด่นในเรื่องของกล้องเหมือนกันนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ให้มา 8 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน สายถ่ายรูปสายถ่ายเซลฟี่ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ได้อยากได้งบที่ไม่เกิน 3,000 เนี่ยเอ้ยถ้าได้ราคานี้กับตัวนี้นี่คือโอเคเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับผมจะได้แรมมาอยู่ที่6 จิกนะ ความจุ 128 จิกแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับผมราคาเริ่มต้นที่ AIS นี้นะครับผม 2,389 บาทนะได้ 5G ด้วย และก็ยังมีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมแบรนด์นี้เนี่ยฮอตฮิตกันมาก ๆ เลยก็คือตัวของ Samsung รุ่นนี้เป็น A13 5G นะอันนี้ตี๋ไอรีวิวไปแล้วนะครับผมเป็นมือถือที่งบคุ้มๆ ราคาประหยัดที่ได้ใช้ 5G ได้นะครับและยิ่งมาอยู่กับ AIS ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยจากที่พี่เขาเล่ามาคุ้มจริง ซึ่งราคาสตาร์ทเริ่มต้นเพียงแค่ 1,290 บาทนะครับผมได้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมกล้องอีก 3 ตัวเนี่ยอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะลองกลับไปดูกันได้นะครับและในตัวของ Samsung Oppo Vivo นะครับผมก็จะได้แพ็กเกจเนี่ยยอดฮิตเลยตัวของ 5G Hot Deal นะครับผม Max Speed ที่ทาง AIS เนี่ยเขาจัด 5G แบบเต็มๆมาให้รุ่นที่ซื้อกับตรงนี้เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆทั้ง 4 รุ่นเนี่ยก็เป็นมือถือ 5G จากแบรนด์ดังๆ ทั้งนั้นนะครับผมที่จัดมาลดในราคาที่หลายๆคนเนี่ยเอื้อมถึงพร้อมกับแพ็กเกจความเร็ว 5G ของ AIS ด้วยนะครับผมอย่างรุ่นเนี่ยโอ้โห
5,000 กว่าๆเนี่ยเหลือแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งจริงๆเขาบอกว่าเราสามารถเอาเครื่องมือถือเก่าๆของเรานะครับผมมาแลกเป็นส่วนลดได้อีกนะฮะก็ถือว่าเฮ้ยเอาเครื่องเก่ามาแล้วลดได้เครื่องใหม่ๆ 5G สเปคแบบนี้เนี่ยคุ้มเลยคิดว่าน่าจะเอามาตอบโจทย์การใช้งานนะครับผมมือถือในยุคปัจจุบันที่ต้องสามารถใช้ 5G กันได้แล้วนะฮะและที่พี่พนักงานเขาบอกนะครับผมว่าราคาของ 4 รุ่นตัวนี้เนี่ย Exclusive แค่เฉพาะของ AIS เท่านั้นนะนอกจากจะทั้งลดทั้งอะไรต่างๆแล้วนะครับผมอันนี้สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับผ่อนสูงสุด 36 เดือน ถ้าคำนวณดีๆในบางรุ่นเนี่ยตกแค่เดือนละ 500 กว่าบาทเท่านั้นเอง อย่าง4รุ่นที่พามาดูวันนี้นะครับผมราคาเต็มๆบางอันเนี่ยเกือบหมื่นตอนนี้เหลือแค่หลักพัน 2,000 3,000 เท่านั้นไม่เกินนี้เลยนะและจากที่เจ๊ไอซ์เนี่ยลองเดินดูนอกเหนือจากไอตัวโปร4ตัวนี้แล้วนะครับผมทาง AIS เนี่ยเขาก็ยังมีโปรลดคุ้มๆอีกเยอะเหมือนกันที่ไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนี้นะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้มือถือ 5G ในรุ่นอื่นๆก็ตามนะครับผมก็ลองแวะมาเดินดูได้ที่ AIS Shop ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตามนะครับลองเดินดูแล้วกันนะครับผมก็จะได้แบบว่าโปรคุ้มๆจากทาง AIS ไปให้เราได้ใช้ 5G กันอย่างหนำใจแน่นอนกับมือถือราคาที่คุ้มๆนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีมือถือหลายรุ่นให้เลือกเลยแหละแล้วก็แพ็กเกจราคาคุ้มๆนะครับและที่สำคัญทาง AIS เนี่ยเขาก็มีสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยให้คนที่ย้ายมาอยู่ AIS นะครับแล้วใช้ AIS เนี่ยโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมใครที่ใช้ AIS อยู่นะครับหรืออยากจะเข้ามาใช้ AIS นะฮะก็ลองดูแล้วกันเดินเข้ามาดูกันได้ สอบถามเขาได้นะครับผมเขาเต็มใจบริการเราอยู่แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าลองมาเดินพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับผมมันก็เป็นตามที่เพื่อนตี๋ไอซ์บอกจริงๆนะไม่เกิน 3,000 นะครับผมอ่ะยังไงก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะได้มือถือ 5G ก็ลองแวะมาดูได้หรือก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูได้รู้กันด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยทาง AIS เขาก็มีมือถือ 5G ที่ไม่เกิน 3,000 นะและแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังๆสเปคว้าวๆเท่านั้นเลยนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและถ้าใครอยากให้มีคลิปแนวนี้อีกนะครับผมอยากจะให้เดินไปสำรวจอะไรยังไงตรงไหนจากที่ไหนอีกนะฮะก็คอมเมนต์กันได้นะแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามคลิปอื่นๆจากช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย